คิดเองดีกว่าแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวขอแก้ไอท่อนสุดท้ายที่ต้องลากหน่อยได้ไหม ที่
จะได้เป็นไกด์ไปเลยใช่ไหม
ใช่
น้ำตาลคืออาหารของมะเร็ง
จริงเหรอคะ
เขาร้องล่ะแค่ปิด
ให้น้องอ่านเลย
ระวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่
ตรงไหน
ขอให้เธอรู้
อันนี้คอรัสเสร็จแล้วใช่ไหม
เพี้ยน
เอาค่ะ
ใครทั้งเพลงเลยทั้งเพลงเลยตั้งแต่แรกเลย
อ๋อ
ตั้งแต่แรกแต่ว่าตอนแรกไม่ต้องลูกทุ่งนะคะ
ตอนแรกควรจะลูกทุ่ง
ตอนแรกคุณจะลูกทุ่ง
อ๋อไม่หมายถึงว่าท่อน A A1
ท่อนเอไม่ต้องเอาท่อนฮุกอย่างเดียว
ค่ะแต่ตอนขึ้นเลย
หัวใจฉัน
แต่ตอนลูกทุ่งนี่ขอแบบ ชัดๆเลยนะ
พี่กอบต้องร้องให้เขาฟังร้องไงผมนึกไม่ออก
หัวใจฉัน
แต่ว่าวานน้องเขามาร้องให้ฟังมันใช่
มันกำลังบอกรัก
พอเข้าเพลงกัน
อาจจะเพราะบีดเพลงด้วยมั้งคะ
เออ
ตึบซึบตึบซึบตึบซึบส่วนใหญ่
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
เออเออ
มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉัน
ไหนเพลงเราอ่ะ เพลงหนูอะคะ เพลงหนูอยู่อย่างนี้ป่ะ
เสร็จแล้วยัง อันนี้อันอัปเดตแล้ว
ได้ยินไหม
ไฮโซโบใหญ่เลยป่ะ
หัวใจฉัน
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
แล้วคนร้องจะงงไหม
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
ใจเย็นๆร้อง
กลายเป็นฮึกเหิม กลายเป็นยิ่งเข้าไปใหญ่
เปิดดู
นี่เหนือกำลังสอง
เสียงมันยังไม่พอเลย
เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
ระวังเพียงแค่เธอรู้
อัดเข้าไปค่ะ อัดเข้าไปเต็มที่
รู้ และหวังเพียงแค่เธอรู้ และหวังเพียงแค่เธอรู้
อืม
สักวันหนึ่ง
เหนือใช้ได้
แค่เธอ
เหนือใช้ได้อยู่
และหวังเพียงแค่เธอรู้
หวังแค่
หวังเพียง
อืม
รู้
อาจจะลืมได้อ่ะลองดู
ได้ยินไหม หัวใจฉัน
เอาใหม่นะคะลืม
ไหม
แต่เมื่อกี้เข้าถูกป่ะคะ เข้าถูกที่ ลืม
ไม่งั้นพี่จีจ้าลองไป
ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง ไม่รู้ว่านานแค่ไหน ที่ฉันต้องทนเก็บทุกสิ่ง ปิดบังความจริงในใจทุกๆอย่าง ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู และหวังเพียงแค่เธอรู้สักวันหนึ่ง ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก แต่ส่วนลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
ลองคอรัสสดดู
และหวังเพียงเธอจะรู้สักวันหนึ่ง
ตอนเล่นจริงร้องด้วยใช่ไหม
มันเข้าอะไรเข้าได้อีกนี่เหรอ
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนคีย์แล้วเข้า
อ๋อ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู ยาวอีกใช่ปะและหวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ยังไงขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
ขอแก้ประโยคสุดท้ายนะตอนนี้มันฟังเป็นขอให้เธอรู้
รู้ รู้รู้
เอาตั้งแต่ตรงที่เขาหลุดอะตรงนี้ท่อนนี้ใช่ไหม ขอให้เพียงแค่เธอรู้
เธอรู้
รู้
นิดนึงดีกว่าเมื่อกี้มันฟังเป็นเธอรู้ เดี๋ยวมันจะกลับกันแย่
เอ๊ะ
หวังเพียงให้เธอรู้ จริงแล้วมันคือถ้าอ่านคำไทยให้มันครบคำมันก็กลายเป็นไทยดื้อๆเอาได้เลยนะ